I should be your lover, I should be your friend. All those silly issues made up in your head. Money can pay for your time, but it's not love.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเคลื่อนสุขทุกๆท่านนะคะ วันนี้แป้งจะมา unbox <laughs> เปิดกล่องให้กับทุกท่านดูนะคะ ว่าสิ่งที่เราส่งไปให้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอ่ะกล่องอันนี้คือทั้งหมดเนาะที่เราข้างหลังนี้จะเป็นข้างที่เราจะส่งให้กับคนเคลื่อนสุขทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบห้า คนค่ะ เปิดกล่องเข้ามาแล้วปุ๊บนะคะ นี่คือของทั้งหมดที่จะเจอเดี๋ยวแป้งขออธิบายก่อนแล้วกันนะคะ เอาอันแรกก่อนนะคะจะมีแฟ้มให้เนาะตัวแฟ้มนี้นะคะ เป็นพลาสติกแบบนี้ ซึ่งมันสามารถใส่ได้ทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกันนะคะ ก็ถ้าคนเคลื่อนสุขนะคะ ไปลงพื้นที่แล้วต้องการจะแบ่งเอกสาร สำหรับแต่ละคนนะคะ ก็สามารถมาใส่ได้เลยมีทั้งหมด ห้า ชุดด้วยห้าคนด้วยกันเนาะแบ่งช่องให้แล้วเรียบร้อย ใส่ชื่อก็ได้นะว่าใครเป็นใครบ้างนะคะ ทีนี้พอเปิดเข้ามานะคะ มันจะมีเอกสาร เป็นแบบบันทึกการติดตามสุขภาวะ อันนี้บอกก่อนว่าให้เป็นต้นแบบไว้นะคะ ถ้าอยากจะได้เพิ่มเติมก็สามารถถ่ายเอกสารนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้ได้เลยเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้มีแค่สมาชิก ห้า คนเนาะบางคนมีมากกว่านั้นนะคะแป้งก็ทำต้นแบบไว้ให้แล้วนะคะตัวคู่มือนี้นะคะก็มีหน้าปกมีรายละเอียดของโครงการเนาะมีว่าเราจะต้องเจอกันกี่ครั้งยังไงบ้างนะคะนี่เป็นตัวเวิร์กช็อปนะคะต่อมาจะเป็นบันทึกแบบบันทึกสุขภาวะเบื้องต้นนะคะของแต่ละคนอันนี้ไปซีล็อกได้เลยนะคะ สามารถใส่ชื่อตรงนี้ได้เนาะว่าใครเป็นใครบ้างนะคะ แล้วก็มาบันทึกน้ำหนักนะคะค่า บี เอ็ม ไอ ค่าอ้วนลงพุงต่างๆนะคะในนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีการวิธีการหาสูตรด้วยเนาะว่าเช็ครอบพุงของเรารอบพุงเนี่ยเกินหรือเปล่านะคะ แล้วก็ระหว่างทางก็สามารถมาบันทึกน้ำหนักของตัวเองแล้วก็ผู้เข้าร่วมนะคะ ตลอดทั้งหมด สี่ สัปดาห์ด้วยกันนะคะ หนึ่ง เดือนตลอด หนึ่ง เดือนเนาะของเรามัน เจ็ดสิบ วันนะก็จะประมาณ สิบ สัปดาห์นะคะ ก็อาจจะซีล็อกไว้ต่อคนเนี่ยสองแผ่นเนาะเพื่อจะได้บันทึกกันว่า สิ่งที่คนเคลื่อนสุขเข้าไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพให้กับคนในชุมชนเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นคู่มือที่จะช่วยได้นะคะ มาอีกหน้าหนึ่งอันนี้จะเป็นตัวภารกิจนะคะจำได้เนาะเก้าภารกิจนะคะ มี เจ็ด ภารกิจสุขภาพดี แต่ว่าจะมีอีก สอง ภารกิจที่จะลดความเสี่ยงด้วยนะคะ ก็ใส่มาไว้ให้แล้วก็มาไว้ติ๊ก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 เหมือนเวลาเราทำตัว เก้าสิบ วันตามปกติเลย อันเนี้ยเอาไปเล่าให้กับคนในชุมชนเราฟังนะคะ ว่าภารกิจที่จะทำให้ สุขภาพดีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สามารถมาบันทึกได้นะคะ ต่อมามีอะไรอีก มีแบบบันทึกเป้าหมายรายบุคคล อันนี้จำได้ไหมว่าก่อนที่เราจะเริ่มภารกิจนะคะ ก็จะมีแบบบันทึกแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนได้ทบทวน บางคนตอนเริ่มภารกิจบอกว่าอยากจะลดน้ำหนักนะ แต่ว่าผ่านไปสักเดือนหนึ่งอ้าวเป้าหมายเริ่มหายไปแล้ว เอานี้กลับมาทบทวนได้นะคะ ต่อมามีอะไรอีก อ่ะหมดแล้ว <laughs> คู่มือก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วแต่เลยว่าใครจะเอาไปใช้ตามความเหมาะสมหรือบางคนอาจจะมีแบบฟอร์มของตัวเองก็ได้เหมือนกันอันนี้แป้งเป็นสารตั้งต้นไปให้แล้วกันแล้วทุกคนก็ไปทำตามนะคะโอเค มาหน้าหนึ่งจบไปแล้วนะในส่วนของแฟ้มยังไม่หมดเท่านี้นะคะแป้งมีตัวนี้ค่ะเอกสารอาหารสมดุลจำได้ไหมจากพี่แววพี่ตุ๊กนะคะฝากมาให้พวกเราด้วยนะคะตัวเอกสารตรงนี้เนาะก็จะมีบอกเลยว่าแนวทางที่จะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพจะกินให้ดีเนี่ยต้องกินยังไงกินอาหารสมดุลทำทำยังไงบ้างนะคะก็สามารถเข้ามาทบทวนดูรายละเอียดได้เนาะมีอีกมีอีกอันนี้อันทั้งหมดนี้มีห้าแผ่นนะคะก็สามารถไปแจกคนในชุมชนสมาชิกของพวกเราได้เลยนะคะ ต่อมามีนี่ อันเนี้ยจะมีคู่กันนะคะอันนี้จะเป็นภาพเนาะอาหารต่างๆฝากทุกคนเอาไปตัดเนาะเวลาตัดออกมาแล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นๆแบบนี้ อย่างนี้ตัดมาแล้วทำอะไรในกล่องมันจะมีของอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ปึ้ง <laughs> นี่กล่องข้าวสองหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนคงจำได้เนาะถ้าจะทำให้คนที่เราเข้าไปคุยด้วยเนี่ยเขาเข้าใจมากขึ้นว่าจะจัดสรรปันส่วนอาหารยังไงได้บ้างนะคะการ์ดนี้จะช่วยได้วิธีเล่นนะคะก็คือให้ทุกคนลองอ่ายังไม่ต้องเฉลยเนาะเอาฝานี่ออกไปก่อนฟุ๊บ แล้วลองดูซิเด็กๆ <laughs> ถ้าเราจะกินข้าวจะใส่อะไรบ้างเนาะสมมุติว่านะเด็กๆเขาก็จะใส่ตามช่องต่างๆเนาะมีข้าวข้าวควรจะอยู่ไหนอยู่ช่องเล็กนี้นะ <laughs> ผักผลไม้อยู่สองช่องนะคะอันนี้เป็นข้าวนะคะแล้วก็จะมีพวกไขมันน้ำมันอะไรว่าไปก็ใส่เอาไปในนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ ตอนแรกเราอาจจะยังไม่เฉลยเขาเนาะให้เขาลองใส่ก่อนแล้วพอใส่ปุ๊บเราก็มาทบทวนว่าเอ๊ะถ้าข้าวมันไปอยู่ในช่องเนี้ยเป็นสองส่วนถูกต้องหรือเปล่าก็ต้องบอกเขานะว่าจริงๆอ่ะข้าวอยู่แค่ส่วนเดียวนะแล้วข้าวปริมาณสองอันแบบนี้มันอาจจะเยอะเกินไปก็ให้เหลือแค่อันเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเราสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจภาพได้มากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งกล่องข้าวนี้จะมีทั้งหมดหกกล่องด้วยกันนะคะใส่เข้าไปจุกๆเลยเพื่อให้คนเคลื่อนสุขนะคะเอาไปใช้ด้วยเนาะไปใช้ในเป็นสื่อการสอนแล้วก็ให้กับอีกห้าคนที่เป็นสมาชิกของเราด้วยนะคะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราทำไม่ถูกอ่ะเอาฝากลับเข้ามาดูมันก็จะบอกอยู่แล้วนะว่าแต่ละส่วนมีอะไรบ้างนะคะอันนี้ไปทบทวนกันได้ เยอะมากยังไม่หมดเลยอันนี้คือแค่ส่วนเดียวเท่านั้นต่อมานะคะมีเสื้อนะคะมีเสื้อแบบนี้เลยเสื้อเก้าสิบวันนะคะให้สองตัวสองตัวเป็นใครบ้างก็จะมีคนเคลื่อนสุขหนึ่งตัวนะคะแล้วก็นจพอีกหนึ่งตัวนะคะแทนคำขอบคุณที่มาช่วยเหลือกันเนาะแล้วก็เอ่อเวลาจะลงพื้นที่ไปขับเคลื่อนเนี่ยเนาะก็มียูนิฟอร์มของตัวเองมีเสื้อของตัวเองพร้อมกับนี่จ้า นี่มีป้ายคล้องคอแบบนี้ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นคนเคลื่อนสุขแบบเต็มตัว มีชื่อที่น้องอะทำไว้ให้เนาะ มีรูปพงรูปภาพเรียบร้อยเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เรากลัวค่ะว่าเดี๋ยวทุกคนจะหนัก มีถุงให้ด้วย <laughs> เวลาลงพื้นที่ก็มีถุงไปด้วยนะคะ เอาอันนี้เอาแถมไว้ให้แล้วนะคะ ต่อมามีอีกมีอีกมีอีก เวลาจะไปเช็คแต่ละคนนะคะ คนที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยจะเช็คได้ยังไงว่าเขาอ้วนลงพุงแล้วก็มีสายวัดมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย สมมุตินะ อันนี้เป็นเอวของเราใช่ไหม เราก็ใส่มันไปแบบนี้นะคะ แล้วก็แกรกเข้าไป เดี๋ยวนะ มือเดียวมันจะลำบากนิดนึง ฟึบ ไม่ได้ <laughs> อ่ะ อย่างนี้ พออย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดฟึบ อ่า แล้วมันก็จะกลับเข้าไปแบบนี้นะคะ มันจะดูดฟึบเข้าไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็ค่อยมาดูว่ามันมีขนาดกี่เซนนะคะ เราก็นับเป็นเซนติเมตรเอาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ไปลองใช้กันดู มา ยัง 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 ยังไม่เสร็จอีกนะ นี่นะคะ การ์ดเพื่อนใจ เราบอกว่าเรื่องสุขภาพเนาะ มันต้องมีสามอ อาหาร เรามีแล้วนะกล่องข้าว อารมณ์ นี่ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีแมนดาล่านะคะ เป็น เป็นสองส่วนที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ แมนดาล่านี่ทุกคนได้เรียนแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเอาอันเนี้ยเอาไปทำได้เนาะ ตอนนี้ทุกคนปริ้นใส่กระดาษ เอ สี่ อยู่ แต่ตอนนี้เราปริ้นมาแบบสวยงามให้แล้วนะคะ พร้อมกับสีด้วย ฝากไปแจกอีกห้าคนที่เหลือด้วยนะคะ ส่วนการ์ดเพื่อนใจนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกมีความทุกข์ หรือว่าใครก็ตามที่เราไปให้คำปรึกษาแล้วเขาก็มีความทุกข์นะคะ จริงๆการ์ดเพื่อนใจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยทบทวนความคิดให้กับพวกเราได้นะคะ ลองเอาไปอ่านกันดู และสุดท้ายแล้วนี่ ดัมเบล ขวดน้ำดัมเบลมีกิมมิกนิดหน่อยเนาะ จะเห็นว่ามันเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะเห็นมันชัดเจนมากขึ้นลองใส่ข้าวเข้าไปดูนะคะ มันจะหนักขึ้นด้วยแล้วก็จะทำให้เห็นตัวหนังสือได้ชัดขึ้นนะคะ ก็ลองเอาไปดูซึ่งอันนี้ให้ไปทั้งหมดคนละอันนะ มีทั้งหมดหกคนเนาะ มีคนเคลื่อนสุขหนึ่งคน แล้วก็ผู้ติดตามอีกห้าคนนะคะ ก็ คนละอันนะคะ ถ้ามันมีเพิ่มอีกเดี๋ยวส่งให้อีกนะ แต่ตอนนี้มีประมาณนี้เราจะจัดส่งให้แล้วเลยนะคะ ภายในสัปดาห์นี้น่าจะถึงทุกคนนะคะ ฝากทุกคนใช้ของของพวกเราที่ตั้งใจทำมาให้ทุกคนนะคะ จะได้เกิดประโยชน์กับคนในชุมชนด้วยนะคะ ฝากพี่ๆคนเคลื่อนสุขสู้ๆ ไปทำภารกิจกันหนังให้เต็มที่นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ จบการรีวิว บ๊ายบาย